เอาเลยเอาเลย
เอาเลยโอเค อ่ะ ถามถึงงานวันนี้ก่อนเลยครับฟอสกับบุ๊คสองคน
ครับ
เป็นไงวันนี้มาร่วมงานกับทาง
ครับผม
Grab
เราก็จริงๆเราเคยร่วมงานกับ Grab หลายรอบแล้วนะแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่แบบเราได้มาออกอีเวนต์กับทาง Grab นะครับผม
เดี๋ยว แฟนคลับนะครับ เดี๋ยวบริเวณด้านหน้าเวทีตรงนี้จะเป็นการรวมพลของ ฟอสบุ๊ค นะครับ ส่วนของน้องเนเน่เดี๋ยวจะอยู่บริเวณ photo backdrop ด้านหลังนะครับ ตรงแถวๆจุดลงทะเบียน
เออเดี๋ยวเพิ่งส่ง ขอไง restart ครับฟอสบุ๊ค
ครับ
อืม
PR เองปะเนี่ย เต็มเวอร์
ยาวมาก ไปครับไปไปลูก
ครับผมเราก็จริงๆเราร่วมงานกับ Grab เนี่ยหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็ดีใจมากที่วันนี้เนี่ยเราได้มาออกอีเวนต์ครั้งแรกกับ Grab เลยนะครับผมแล้วก็ดีใจแหละครับก็ Grab ก็น่ารักนะครับที่เชิญพวกเรามาก็รู้สึกดีใจมากขอบคุณนะครับ
ใช่ อืม ครับ
จริงๆมันมีโปรโมชั่นอะไรสำหรับงานนี้
โหจริงๆ
Make a Wish
โหมี
โปรโมชั่นนะครับอันแรกเลยเนี่ยคือลดสูงสุดเนี่ย80%แล้วก็ส่งฟรีแล้วก็ลดเนี่ย16 บาทแล้วก็อาหารหลายๆอย่างที่แบบว่า
19 บาท
เออ 19 บาทใช่โอ้เมื่อกี้เห็นมีอะไร9บาทด้วยนะ
ใช่ โอ้เออใช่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 จำชื่อเมนูไม่ได้มี9บาทก็คือวันหนึ่งอะสามารถสมมติสามมื้อใช่ปะ
ใช่ไหมใช่ไหม
อ่าฮะ
กินไปเลยทั้งสามมื้อเลย19
อา
บาท
ใช่ครับก็ยิ่งสั่งเยอะยิ่งคุ้มเพราะว่าเอาจริงเนี่ยเหมือนแบบเวลาเรากินกันหลายคนอะโปรโมชัน
ใช่ อืม ใช่
Grab เขาก็มีเยอะให้อยู่แล้วใช่
ใช่แล้วยิ่งใครเป็นแบบว่าเนี่ยครับอะไรนะเออเก็บมาเต็ดก็ได้ส่วนลดใช่
Grab Unlimited ส่งฟรีด้วยส่งฟรีด้วยแล้วก็ส่วนลดใช่ ครับ
on top ไปอีกใช่
ใช่ก็เยอะมาก
ปกติเคยแบบแอบสั่งบ้างไหมเราสองคน
อะไรนะครับ
เคยแอบสั่งบ้างไหมกับทาง Grab
โอ้ไม่แอบสั่งนะสั่ง
ไม่แอบ สั่งตลอดเอาจริงเมื่อวานผมก็สั่งอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตอนคือชอบ
<laughs> ใช่
Grab หลายๆอย่างก็คือร้านอาหารเยอะแล้วก็มีโปรโมชันตลอดแล้วก็ Grab เนี่ยเวลาที่เราหิวมากๆเนี่ยเขามีให้เลือกด้วยนะว่าแบบส่งแบบไวมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ใกล้ใกล้ที่พักอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ๆก็คือแบบดีมากๆเงี้ยครับใช่
เรียกว่า
จริงๆมันสะดวกขนาดไหนเวลาใช้บริการ Grab ที่แบบว่าเอ้ยโทรสามารถกดสั่งได้เลยอะไร
โอ้ง่ายมากครับก็บันทึกที่อยู่กดสั่งตัดบัตรเลยอ๋อแล้วจริงมีโปรโมชันร่วมบัตรด้วยนะก็หลายๆธนาคารใช่ครับอาก็ดีเลย
on top ไปอีก
เรียกว่ามีโปรโมชั่นเยอะแบบนี้ถูกใจสายกินอย่างเราสองคนเลย
โอ้โฮแน่นอนครับผม
ใช่ แล้วยิ่งช่วงนี้ฝนตกบางทีขี้เกียจออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่เดี๋ยวออกไปเสี่ยงฝนตกอีกก็สั่งแกร็บเข้ามาให้เขามาส่ง
อา ใช่ครับ ง่ายมาก
อ่ะฝากงาน
อา
โปรโมชั่นดีๆจากทาง Grab ค่ะ
ครับ
ครับผมก็ฝากโปรโมชันดีๆจากทาง Grab ด้วยนะครับเพราะว่านี่เป็น4ในรอบ4ปีเลยของก็งานยิ่งใหญ่มากก็ยังไงก็ฝาก GrabFood ด้วยนะครับผมรับรองว่าคุ้มแน่นอนครับนะก็คือสะดวกอะครับเราไม่ต้องออกไปแบบไปร้านเองก็คือสั่งกินอยู่ที่บ้านสบายๆนะครับผมก็มีร้านดังเนี่ยเยอะแยะมากมายยังไงก็ฝาก GrabFood ด้วยนะครับผม
ครับ
เพิ่งกลับมาจาก fan meet ที่ฮ่องกง
ใช่ครับ
อ๋อครับ
เป็นไงบ้างฮะกับการไป fan meet ครั้งนี้ในหลายๆครั้งในรอบปีในหลายๆรอบ
โอ้
ในปีนี้
เอาจริงเราก็ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้งครับที่แบบว่าเราได้ไปแบบ
อืมทุกครั้ง
fan meet ที่ต่างประเทศก็แฟนๆแต่ละที่เนี่ยก็ให้การต้อนรับที่อบอุ่นแล้วก็แฟนๆแต่ละที่เขาก็จะมี signature ของเขาเหมือนกันซึ่งเราก็ดีใจทุกครั้งที่ได้แบบไปหาแฟนๆเพราะว่าปกติเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแฟนๆก็จะแบบบินมาหาเราอย่าง LL เนี่ยก็ที่ไทยอะไรเงี้ยก็เหมือนสิ้นปีนี้เราก็เหมือนเรา
ใช่
on tour เยอะหน่อยซึ่งเราก็ดีใจมากๆครับที่แบบได้ไปหาแฟนๆ นๆต่างชาติทุกคน
ครับ
เรียกว่าขนทัพเซอร์ไพรส์ไปฝากแฟนๆกันเลยทีเดียว
แน่นอนครับทุกทุกทุกประเทศทุกเมืองเลยครับที่เราไปใช่ก็นั่นแหละแฟนๆก็ให้การต้อนรับดีมากน่ารักทุกประเทศเลยครับใช่
มี moment พิเศษอะไรไหมครับกับที่ฮ่องกงครั้งนี้ที่ไปมา
moment ส่วนมากจะเป็น moment กันเองมากกว่า
อ่า
skinship บนเวทีกันเอง
เหมือนเราไปเที่ยวไม่ไม่หมายถึงว่าเราไปเที่ยวมัน
อ่า
ใช่มันเป็นหลายๆประคือหลายๆประเทศอ่ะ
อืม
เออ
บุ๊กกับฟอสเราเคยไปกันครั้งแรกแล้วแบบมันจะมีความตื่นเต้นอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปเที่ยวบ้างช่วง
อืม
free day อะไรเงี้ยช่วง free time อะไรเงี้ยใช่
อืม อืมใช่ครับ
ครั้งนี้ไปฮ่องกงมีถือโอกาสไหมที่นั่นก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะ
มีอะไรนะครับ
มี
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเออไปมีไปขออะไรบ้างไหม
อ๋อใช่ใช่ครับ ก็เอาจริงมีไปขอนะครับแบบเออก็แบบเออเราก็ได้แบบวัดกังหันเนาะเออว่าแบบเออเราก็แบบก่อนที่เราจะบินไปเนี่ยเราก็เออบอกพี่เขาว่าเออผมมาอยากไปวัดเออวัดกังหันนะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไปแล้วก็
อืมแล้วก็หา
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากกลับไปอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเราก็ขอไปแล้วแหละทั้งผมทั้งบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยใช่
ปกติเราสองคนเชื่อไหมเรื่องสายมูแบบเนี้ย
โอ้
เวลาขอเชื่อแน่นอนครับ
เชื่อแน่นอน
มันต้องซิงก์กันก่อนเชื่อครับผม
ต้องเชื่อเชื่อเชื่อเลย
เชื่อครับ
เออเชื่อเลย
จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บุ๊กกับฟอสจะใส่สายสิญจน์อ่ะ
ได้แดงเหรอ
อ่า
เออสายแดง
อ่าสายสิญจน์แดงเออผม
ใช่แต่ช่วงนี้เออมันแบบทำงานก็
ใช่
อ่า
ถอด
ใช่เอาไว้ใต้หมอนอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
แล้วแต่หมด
ไม่รู้สึกว่าพอขอแล้วมันมีกำลังใจในการทำงานได้ตามที่เรา
มันก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวอะครับที่แบบว่าที่ดีอย่างเงี้ยแล้วเราก็เออ ไอเราก็ต้องตั้งใจทำงานด้วยอะไรเงี้ยถ้าตรงนั้นมีเรื่องดวงมาเสริมผมว่าก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยเพราะสมัยนี้นี่นอกจากความสามารถหน้าตาดีไม่พอแล้วมันต้องมูเพิ่มแล้วเออต้องมีดวงด้วยนะครับผมใช่ซึ่งวัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่แบบเราอยากไปกันมาตลอดเนี่ยก็เออก็ได้ไปแล้วก็ดีใจใช่
ต้องตวงต้องตวง ขอพี่เขาไป
เราสองคนมูอะไรเป็นพิเศษป่ะ
โอ้
โอ้
ก็ไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษครับเออใช่ก็เรื่องงานครับก็
ก็เรื่องงานเนาะเป็นหลักใช่
หลักๆก็อยากให้งานมันไปได้ดีอย่างเงี้ยครับใช่
ความรักไม่ขอบ้างเลยเหรอ
ใช่
อะไรนะครับ
ครับ
ไม่ขอความรักบ้างเลยเหรอ
ความรักเหรอครับขอทำไมครับมันรักกันดีอยู่แล้วเออ
อ๋อ อันนี้ยังไงดียังไงดียังไงบ้างสิ
เราไม่ได้เกลียดกันสักหน่อย
เดี๋ยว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 เขาต้องขอเคลียร์ก่อน
เออก็คือ
พี่เขาอาจจะหมายถึงความรักอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าแต่คุณ
อ๋อ ผมหมายถึงแบบว่าเราสองคนน่ะกลมเกลียวกันอยู่แล้วแบบหยินหยางอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋อใช่
ใช่ อะไรนะครับ
ครับ
ครับ
อาอะไรนะครับ <chuckles> ขอโทษครับ ครับ
ครับ
ความรักดีแสดงว่า partner ข้างๆของเราก็คือดี
ดีครับดีเราสองคนก็
อ่า
ปรับตัวกันมาค่อนข้างเยอะซึ่งตอนนี้ก็ลงตัวแล้วมากๆก็อยากให้เราสองคนเนี่ยก็ยังเป็นอย่างนี้กันต่อไปก็ทำงานรักกันอย่างเงี้ยครับใช่ทะเลาะกันต่อยกันเลยครับอย่างเงี้ยหลอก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 
<laughs>
รักกันดีตีกันตาย
เป็นสโลแกนอยู่แล้วฮะ
ใช่ครับใช่
คอนเซ็ปต์ของคู่เรา
ใช่
ใช่ครับคู่อื่นเขารักกันปานจะกลืนกินเรารักกันไปตีกันไปฮะ
อ่า
รักกันดีตีกันตายโกรธกันง่ายหายกันเร็ว
ใช่ อ่า สุดยอดสุดยอด
เราประทับใจตรงไหนของ กันละกันบ้างคะ
อันนี้สัมภาษณ์อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวปกติมันจะต้องสัมภาษณ์ว่ามีงานอะไรปีหน้านู่นนี่นั่น
เออ เดี๋ยวตบท้ายเดี๋ยวตบท้ายอันนี้แบบ
อ๋อ
insight ก่อน
ไอ้ได้ส่วนตัว
อ่ะคุณแบบ
นะฮะ
อะไรนะ อ่ะคุณแบบว่าโดนเสน่ห์อะไรของผมดึงดูดครับผมเนี่ยนี่คือคำถามที่เขาถามคุณเลยนะ
โอ้โห
อ้าวคิดหนักเฮ้ยอย่าคิดยากอยู่วะเพื่อน
อะไรนะคำถามว่าอะไรนะครับขออีกทีนะฮะ
<laughs>
จำไม่ได้แล้ว
เอา
ไม่ฟอสเขาก็เป็นเพื่อนแหละเป็น
เออ
เราใช้คำว่าเพื่อนแหละครับเพราะว่าเราก็ทำงานด้วยกันมาผ่านทั้งทุกข์ทั้ง
เออ
ถูก
ทั้งทุกข์ทั้งสุขมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากใช้คำว่าเพื่อนนี่แหละครับก็เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันครับใช่แต่ว่ามันก็มีนั่นแหละจังหวะหนึ่งบางทีเราก็มีทะเลาะกันบ้างนู่นนี่นั่นเราก็ต้องปรับความเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เขาก็เป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่ง
อืม อ่า เออ ใช่ ใช่แต่ว่าเราทะเลาะกันเนี่ยมันปกติอยู่แล้วเวลาคนเราทำงานใกล้กันมากๆเนี่ยมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยคือเราไม่ได้เกลียดกันคือเราแค่อยากให้งานมันออกมาดีแค่นั้นเองครับเราเลยต้องแบบเพื่องานเฉยๆเราทะเลาะกันเพราะเรื่องงานล้วนๆแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยครับใช่สุดท้ายแล้วเราก็จับมือกันไปเหมือนเดิมแค่นั้นเองเพราะว่าเราคุยกันรู้เรื่องใช่
อืมใช่
ยิ่งตียิ่งรักกัน
ครับผม
<chuckles>
ขอกลับมาเข้าเรื่องงานนิดนึงอะค่ะ
อ่ะเอาคำเรื่องงานนี้ fan meet แต่
ครับ
ครับ
ของ
เราสองคน เนี่ย
Only Friends
ใช่ครับ
มันจะมีลักษณะ fan meet ที่ต้องไปเปิดตลาดยุโรป
อ่า
อ่า
อ่าเดี๋ยว
ได้ไหมเพราะว่ายังไม่มีคู่อื่นเคยไปเลย
จริงเหรอครับ
เราเป็นคู่แรกของ
ใช่
GMMTV ที่ออกยุโรปเลยนะจริง
จริงป่ะครับเนี่ย โอ้โห
ยังไง
นี่ผมได้รับเกียรติอย่างสูงเลยเหรอเนี่ยอ๋อขอบคุณมากครับเอาจริงก็ไม่ได้รู้ว่าแล้วก็ไม่ได้คิดด้วยว่าวันหนึ่งเราจะไปได้ไกลขนาดก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับที่คอยแบบ
อืม
support เลยก็พวกเราสองคนก็ดีใจมากๆครับผมใช่แล้วก็มีเดี๋ยวเราจะมี on tour Only Friends ด้วยกับนักแสดงทั้ง6คนก็
ใช่ ฝากติดตามเนาะ
ฝากติดตามแต่ว่าที่แรกนะครับก็คือที่ญี่ปุ่นนั่นเองใช่
ใช่ ไซตามะ
ใช่ไซตามะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวมีอีกหลายๆที่เลยแต่ว่าเดี๋ยวรอ official ประกอบ
รอ official ละกันรอ official
แต่ส่วนใหญ่มันก็คืออยู่ในแถบเอเชียแต่พอไปยุโรปอันนี้แต่ส่วนพูดถึงยุโรปนะ
ประกาศ
ครับผม
เราต้องมีเตรียมความพร้อมยังไงเพราะมันอาจจะแตกต่างจากพื้นฐานของชีวิตคน
เราก็ต้อง fitting ชุดไงครับ เราต้อง fitting ชุดไปถ่ายรูป
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> หลักๆเลย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็นั่นแหละครับโชว์แล้วก็มี ต้อง ก็ต้องมีจริงๆมันก็พิเศษทุกที่แหละครับแต่ว่าเราก็พยายามดัดแปลงให้โชว์แต่ละที่มันก็
ให้เข้ากับ
ใช่มีความแตกต่างระหว่างสถานที่วัฒนธรรมเขาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เอาจริงผมก็ลุ้นเหมือนกันนะแบบเออคือเราก็ไม่เคยแบบออกโซนเอเชียอย่างเงี้ยแบบเอาจริงไปยุโรปนี่เราก็ตื่นเต้นมากๆเพราะเราก็ไม่รู้กันว่าเออมันจะเป็นยังไงแบบเออจะแบบจะมีแฟนๆมาหาไหมอะไรเงี้ยเราก็แอบเออตื่นเต้นเหมือนกันครับแบบ feel เหมือนแบบ
ใช่ ใช่
เหมือนตอนขึ้นคอนเสิร์ต LL ครั้งแรกเลยอะไรเงี้ยใช่ครับนี่ก็ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆฟอร์ระบุใช่
ยุโรปมันต้องบินหลายชั่วโมงเหมือนกันนะกว่าจะถึง
น่า อิตาลีก็16-17นะครับถ้าจำไม่ผิดใช่
มันก็เป็นแบบว่าเป็นครั้งแรกเลยที่แบบได้ไปอิตาลีกันเนาะ
โอ้ใช่ครับเนี่ยอันนี้
ของฟอสก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกครั้งแรกครับ
แสดงว่าต้องมีฐานแฟนคลับที่นั่นเยอะพอสมควรเลยมันถึงแบบ
ก็สงสัยเหมือนกันเอาจริงๆตอนที่แบบ
สงสัยเหมือนกัน
Only Friends แบบมันขึ้นเทรนไง
เออสงสัย
เออไปขึ้นเทรนแบบอิตาลีอันดับสองอย่างเงี้ยพวกผมก็แบบงงกันมากว่าเออ คือ
อาจ
โซนนู้นก็อาจจะชอบซีรีส์ที่แบบว่ามีความอ่า
เนื้อหามัน touch ใจเขา
อะไรอย่างนี้ใช่ใช่ใช่
มีความ realistic นิดนึงอะไร
แบบนี้ต้องเตรียมขนเซอร์ไพรส์ไป
อ่า
ต้อนรับแฟนๆเลยไหมคะ
อ่า ความเซอร์ไพรส์ต้องเซ็กซี่ไหมฮะถ้าไปแถบนู้น
อะไรนะครับ
<laughs> ความเซอร์ไพรส์ต้องเซ็กซี่ไหมครับถ้าไปแถบนู้น
โอ้ เซ็กซี่เหรอครับ เอา cute แล้วกันนะเดี๋ยวไปแบบ cute ๆแต่ว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อยู่แล้วครับอะไรเงี้ยผมแบบมีเซอร์ไพรส์ทุกที่ส่วนใหญ่ผมค่อนข้างดิ้นสดด้วยครับผม <laughs> ใช่ครับ
พูดถึงงานใหญ่สิ้นปีนี้อ่ะสตาร์ลิมปิก
เออใกล้ๆจะถึงแล้วสตาร์ลิมปิก
สตาร์ลิมปิก
อ๋อ
ความพร้อมหรือยังจ๊ะ
เป็นไงครับสตาร์ลิมปิก
ของคุณ
นี่นักบาสท่านหนึ่งของเรา
ช่วงนี้ ครับก็ซุ่มซ้อมอยู่ครับช่วงนี้ครับเน้นเท่ไม่เน้นลงนะ
นักบาส เออแต่ลงไปเราต้องได้ซีน
เอา ท่าไปสวยท่าสวยไปก่อน
ใช่ครับเน้นท่าไว้ก่อน
ที่
เออ
ไม่ล่ะครับแม่ก็
สองคนเล่น เล่นกีฬาประเภทเดียวกันไหม
คือ ต้องบอกทุกคนเลยนะครับว่าผมไม่เคยเล่นกีฬาเลยเพราะฉะนั้น
แล้วเธอเข้ายิมบ่อยนะ
ใช่ครับผมทั้งวิ่งปั่นจักรยานเล่นฟิตเนสแต่ผมไม่เล่นกีฬาเลยอะไรเงี้ยผมไม่เคยเล่นกีฬาตอนเด็กอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรครับผม train ตัวเองเพื่อเป็นโค้ชเรียบร้อย
อ้าว
ไม่คุณไม่เล่นกีฬาคุณไปเป็นโค้ชนี่ทีมไม่
เออยิ่งไปกัน <laughs> กันเลย
ฟุตบอล 11คนนี่จริงๆต้องมีกองหน้ากองกลางกองหลังประตูใช่ไหมถ้าผมเป็นโค้ชนะ
อ่าใช่
กองหน้า10คน
ยังไงก็เข้า
ยังไงก็เข้า
แล้วเขายิงเขาเราอ่ะ
มีโกคนหนึ่ง
ช่างมัน
ฝากใจไว้
ณนนท์
ณนนท์
นั่นโดน
ณนนท์รับคนเดียว
ไว้ใจนั่นได้นะ
ณนนท์ทีมไหนไม่รู้ตอนนี้นี่ครับเป็นไงครับ
อนนท์ทีมเรา
เอาทีมเรา
เออ
ผมเกิดแน่นอนทางโค้ช ครับผม
ครับ
ช็อต feel ไปเลยช็อต feel
มี part คอนเสิร์ตด้วย
เอามี part คอนเสิร์ตด้วยในสตาร์ลิมปิก
ใช่ครับมีคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหม
เชิญพี่ฟอส
ใช่สิ
หยอกหยอกหยอก มีคอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ตด้วยสำหรับแฟนๆที่ได้เข้ามาดูแล้วก็มี
มีครับมี
stream ด้วยยังไงก็สตรีมมิ่งด้วยยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมก็มีโชว์ให้ทุกคนดูแน่นอนแล้วก็รับรองว่ามีคอนเทนต์ให้ทุกคนได้เห็นแน่นอนเพราะว่าพี่ๆน้องๆนักแสดงของเราทุกคนเนี่ยมืออาชีพทุกคนนะผมใส่กันเต็มที่แน่นอนนะครับผมใช่
ครับ
คือแข่งขันจริงจริงๆจังๆเลยใช่ไหมไม่ได้เป็นการแสดง
ไม่ใช่การแสดงครับผมคนอื่นนะให้เขาแข่งกันไปนะครับเดี๋ยวผมทำคอนเทนต์เอง
อ่า เออ
ผมเน้นฮาแล้วกันผมเน้นเข้าร่วมแล้วก็ไม่เน้นเข้ารอบเลยเขาเล่นอะไรไม่เป็นเลยครับผมจริง
อ่า บุ๊กว่าไงหนึ่งขอหนึ่งคอมเมนต์สิบุ๊กว่าขอหนึ่งคอมเมนต์สิ
อะไรนะครับ
กับ
สนใจเอาผมเป็นโค้ชบาสไหม
เออเออ
ไม่เคยดูบาสด้วย เดี๋ยวสั่งยืนหน้าเลย
ไม่เป็นไร
ไม่รู้ด้วยมีตำแหน่งอะไรบ้าง
เดี๋ยวเอาน้ำแดงมาให้ฟอสนั่งกินข้างสนามดีกว่า
เอาน้ำผึ้งมะนาวด้วยเพราะว่า
น้ำผึ้งมะนาวด้วย
เดี๋ยวผมต้องเชียร์คุณ
ให้จอร์จเขาเป็นกัปตันทีมดีแล้ว
เอาจอยเป็นกัปตันทีม
จอร์จเป็นกัปตันทีม
เราเล่นตำแหน่งอะไรรู้ไหมรู้ยังเราเล่นอะไร
ตอนนี้จอร์จวางแผนมาให้ผมยิง3แต้มอย่างเดียวเลย เราก็
ก็คือเซนเตอร์
ใช่ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราน่าจะยิงไม่เข้าก็เลยไม่ฝึกแล้ว3แต้มไปฝึกท่าดีกว่า
อะไรนะดังดังงี้ปะ
เราเล่น โอ้ดังไม่ถึงอยู่แล้ว
อ๋อดัง
โอเค
ครับผม
ขอบคุณคร
ครับ
ขอบัคุณครับ
บ
อินเสิร์ตค่ะ